สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนดูทุกท่านครับ วันนี้มีฟุตบอล สาม ตัวคัดเน้นมาฝากพี่น้องทุกท่านอีกเหมือนเดิมครับ เป็นทางด้านของฟุตบอลโลกโซนยุโรปกลุ่ม เจ ครับ มาซิโดเนียพบกับเวลส์คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ สำหรับคู่นี้ครับผลงานที่เคยเจอกันมาล่าสุดครับเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับเวลส์เอาชนะทางด้านของมาซิโดเนียไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนผลงาน ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้ของทั้งสองทีมครับมาซิโดเนียครับผลงานที่ผ่านมา ห้า เกมหลังสุดครับชนะมา สี่ เกมครับแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมครับ ส่วนด้านฝั่งของเวลส์ครับผลงานที่ผ่านมา ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะไป สี่ เกมครับแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมครับ สำหรับคู่นี้ครับทางด้านของเวลส์ครับมาเป็นต่ออยู่ที่ปอปอนะครับสำหรับคู่นี้ผมก็ชื่นชอบไปในทางด้านฝั่งของเวลส์ครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้ครับเวลส์ครับจะสามารถเอาชนะทางด้านของมาซิโดเนียได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ครับให้ไปที่เวลส์ครับ ส่วนคู่ที่สองครับจะเป็นทางด้านของอิสราเอลครับพบกับนอร์เวย์คืนนี้เวลาตีสองสี่สิบห้านาทีนะครับ คู่นี้ครับยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับส่วนผลงาน ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้ของทั้งสองทีมครับอิสราเอลครับผลงานที่ผ่านมา ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะไป สาม เกมครับแล้วก็แพ้ไป สอง เกมครับส่วนทางด้านฝั่งของ นอร์เวย์นะครับผลงานที่ผ่านมา ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะไป สอง เกมครับเสมอไป สอง เกมแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของนอร์เวย์ครับมาเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งครบลูกนะครับหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองไปทางด้านฝั่งของนอร์เวย์ครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้ครับนอร์เวย์จะสามารถเอาชนะทางด้านของอิสราเอลไปได้อย่างแน่นอนครับคู่นี้ครับให้ไปที่นอร์เวย์ครับ ส่วนคู่ที่สามครับคู่สุดท้ายของรายการครับเป็นทางด้านของ ฟุตบอลโลกครับ โซนทางด้านของ อเมริกาใต้นะครับอาร์เจนตินาครับพบกับบราซิล เวลา เจ็ดโมงเช้านะครับผลงานทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาล่าสุดครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม นะครับบราซิลครับแพ้กับทางด้านของอาร์เจนตินาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับส่วนผลงาน ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้ของทั้งสองทีมครับอาร์เจนตินาครับผลงานที่ผ่านมา ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้ครับชนะไป สาม เกมครับเสมอไป หนึ่ง เกมแล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมครับส่วนในด้านฝั่งของบราซิลครับผลงานที่ผ่านมา ห้า เกมหลังสุดในรายการนี้ครับ ชนะไป สาม เกมครับแล้วก็เสมอไป สอง เกมครับสำหรับคู่นี้ครับทางด้านของอาร์เจนตินาครับมาเป็นต่ออยู่ที่ปอปอนะครับสำหรับคู่นี้ครับผมมองไปทางด้านฝั่งของอาร์เจนตินาครับผมมองว่าในค่ำคืนนี้ครับอาร์เจนตินาครับจะสามารถเอาชนะทางด้านของบราซิลไปได้อย่างแน่นอนครับสามตัวคัดเน้นที่เอามาฝากกันในค่ำคืนนี้ครับมีทางด้านของเวลส์นอร์เวย์แล้วก็อาร์เจนตินานะครับถ้าชอบครับก็ฝากพี่น้องทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องผมด้วยนะครับส่วนใครนะครับที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลน้าหลอนะครับแอดไลน์มาที่ แอท อาร์ พี เก้าแปด ได้เลยครับ เชียร์บอลให้สนุกไปพร้อมกันกับผมนะครับน้าหลอสกอร์บอลครับ